สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ด
น้องมิวเห็นยังนะลูกสบายดีปาลุงนะลูก
สบายดีจ้ะป้าลุง
สวัสดีจ้าลุงปานาอา
เออนั่น
หาก็มาแต่แลนรถแล้วก็พากันอุคลุกเห็ดในอยู่แนวกินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
นี่อันนี้ทอดปลาสม
ทอดปลาสมบ่ลูก
เลย
น้องมิวอยากกินทอดปลาสมแวะตลาดแรงแล้วก็ซื้อทอดปลาซื้อ
ยำน้ำสิบงเถอะ
น้ำมองไม่ลงน้ำมันพงไหน
อ๋อ
ทอดปลาสมกับต้มปลานิ่นเด้อพี่น้อง
แม่นต้มตำ
นี่หม้อนี่ต้มปลานิ่น
แซ่บผู้ดีเลยแม่
แซ่บพอดีบ่ไผเห็ดไผเป็นคนเห็ด
พออุ้ม
พออุ้ม เหยียบตีนมาพออุ้มกับน้องมิวบ่
โดยแต่เขาเป็นคนจีน
จะเป็นคนชิมเฮ้อพออุ้มสบายดีแน่ คันหัว
สวัสดีพี่น้องตามมืออยู่
แม่ต้มปลาไม่กินต้มปลาหวานบ่
จังไรแม่ยังบ่ทันชิมน้องมิวว่าแซ่บแซ่บบ่ซะลูก
แซ่บมากที่ตักซีหายเจ้าซี
อืม
กินบ่
เอาเอา บ่ลูก นี่เฮาก็มาเบิ่งบ่อุ้มทอดปลาสมเด้อพี่น้อง อืมปลาสมปลาสมไทยใต้ นี่ น้องมิวเพิ่นอยากก็เลยทอดให้เพิ่นตอนหนึ่ง
ลอง ลอง
แกงปลานิลต้มปลานิลกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเฮากะ
ปิ้ง หน้าคือปลาแซลมอน
น่ะคือปลาแซลมอน
อันฉันเคยกินเคยกินแล้วบ่
เคยกินแล้วบ่ลูก
ยังมีแต่ลุงหวัน
อืม
แล้วก็ลุงหวันแล้วก็เอี่ย
แม่จะเคยกินไปแล้ว
บ่
พร
วันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง
พอแล้ว
ต้มปลานิลแกงปลานิลต้มปลานิลเนาะ <laughs> ต้มส้มอันนี้ก็คือแจ่วขี้ปลาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ทอดปลาส้มของน้องมิว มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเมื่อสุขุสุคน
ดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
สวัสดีจ้าลุงปานาอา
มากินข้าวแลงนำกันบัดนี้ ต้มปลา
สบายดีจ้า อ่าค่ะ กินต้มปลานิล หุงข้าวเจ้าเนาะ ข้าวไปเลย จะพากันตักข้าว
มึงบ่ตักให้เบิ่ง อืมตักให้เนาะ
พอแล้วปะ
อันนี้เอา
โอ้ เด็กคนตักมาให้เอียแม่ตักให้เน่
อืม
ตักให้เน่
กินลูก
ครับ
อืม
แต่แต่มันถุง
อืม
สมเอาปลาสม
เอาไปสม
ผสมบ่แม่นปลานั่นปลานัว
อืมตัวนี้ผสมเลยเนาะ
อืม
ตัวสดๆเลย
โอ้
แต่มันถึง
ปลามีน้ำผสม
อืมเป็นแซ่บเลย
อืม ฮ้อน
ก่อนบ่เป่าก่อนมันเย็นก่อนจังซี่
กินลูกกิน
เกือบ
เอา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 
ก็มาบวงมากันตักมันสบาย
เอาบอกมันก็ได้
อืม กินเนี่ยกิน
กินลูก
โอ้ย
นี่ตอนปลาตอนไม้บ่
เอาเอา
อ้าวยังอยู่ในมกราเนี่ย
เออเอาหายใหม่ก็ได้
อืม
เอาซะตัวนี้ก็
อ้าว เอาคือบ่ได้ปลา
อืมไปตักให้มา
ไหน
จะว่าว่าอันนี้ของเฮาอ้าวได้แล้วเด้
อ่ะกิน ดูก่อนนะดู
เปิดปลาลุงมาเลยปลาลุงมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ลุงปาน้ำมากินกันเลยจ้า
อืม
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ลุงป้าน้องอามากินกับน้องใหม่เลยจ้า
กินลูกกินไปกิน
ทำไมเซ็งยังไม่หรอก
บริสิน
มันจะเซ็งบ่
ทำไมเซ็งเมื่อบ้านมืออื่น เฮ้ย น่าจะเมื่อบ้านมือใด เพราะ
อยู่บ้านลุงเห็นแล้วแหละ
หรือไม่เห็นแล้วแล้ว ในส่วนเขายังหมดแล้ว
ส่วนเจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนอ้ามาเอามา
ไปยิน
หืม ไปลองก่อน ลองกินผัก
ก็ตาย โอ้ยตายแล้ว
กินได้ผักค่ะลูก
มันคือเกิน
กินผักไม่ได้แข็งแรง เป็นเด็กตัวเร็วๆเห็นบอกกันว่าโอ้ย
ว่ามึงเล่นเนี่ย อืม อืม
กินลูกกิน
โอ้แบบ
มันจะอากาศมันร้อนๆเนาะ
โอ้ยในมือเนี่ย
อืมบ่ตั้งให้เบิ่ง
ก็เราตะโกนกันแล้ว
ฮ้อนน้ำมันน้ำมีเนาะ
อืม
น้ำมัน
น้ำใส่อีกนะ
ต้นลูกเขา
ไอ้บ้า
ขาวมากเลย
ยังบ่
อ้าวมันก็หลาย
อืมไปน้ำกินเมื่อไหร่นะ ฮ้อนฮ้อน
เอาตักเอาเองอยู่แบบ
กินเบิดก่อนยังตั้งเอา
อืมพอบ่ปะ
พอแล้วหลายเลย เต็มถ้วยแล้ว
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวขี้ปลา นะ
ชิมก่อนปลาสมน้องเมลในแซ่บบ่ ครับ
ต้องมีเห็ดตรงนี้
อืม เอาไปพายน้องกินหน่อยเนาะ ดีดีๆลูก
จะไปอีกนะ
นั่งไปนี่เออ
หนึ่งออกมาดีกว่า
อืม
ส่วนหอนมีแห้ง
แม่มึง ยังไม่ชิมเลยแหละ
อืม
เจ้าเด้ยังหลาย
อูก็ยังชิมเลยแล้ว
พี่นะตอนปลามันใหญ่ เอาบ่ เอานอนไหม
ให้ครับ
เอาเหมือนกัน
โอ้เฮ้
กินลูกกินกินกิน เอาบ่น้ำลูก
เอา
เอาอีก
น้ำเอาค่ะ
เอาคือบอกกดไลเอา ต้องจอกเลยด้วย
จับอยู่นอก เมื่อแม่ตั้งให้เบิ่ง
ข้าวชอบแม่อย่างเดียว
อืม
คืออะไร
เอาแล้วนะ เอากินกิน
เอาอีกบ่เอาเอาปีนมันเลย
อ่ะ
โอ้โห เบิ้งเบิ้ง
อืมเอามาให้หน่อย
เอาอีกบ่
เอาอีกบ่ลูก
เอาเข่าบ่เอายังอีก
รีบ
กินปลา นี่กิน
ปลา เราต้องตักน้ำ
ตักมาอีกอันนี้ครับมันยังเลยเบิดเลย อืมมันเสียบไปกินข้าวแล้วเนาะ
อืม เอาตักลูกไป
ปฏิโท
หืม
ตักไหน
เอาคำถึงเลยลูก
อืม อืม
พอแล้วพอแล้วเอา
พอแล้วจะเดินมันเลิกมือ
เอาฟองลงเออ กินกินกินลูกเนี่ยตอนป้าออกมาอีกเลย
ผู้ ตัวใหญ่เกิน
อืม
ดูหางมัน
เบิดคุณ
มัด
หืม
มัด
ล้างมัน
เฮ้ยหยกจานมาดีเลย เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาปลา
นะ
ปลาสมขึ้นมาผู้เดียวจนหมด เมือง อืม
มาออกผู้เดียวหมด
อืม
เออหลอกไม่เล็กทำอย่างทอง
อืมยืนเลยพ่อ
กินแล้วก็พอ
อิ่มเลยหายปูใน
คลิปนี้สนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสนางพาแซ่บไปเด้อจ้าพี่น้อง
เจอกันเจอกันที่หน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สบายดี